ข้อที่หกนะครับ ในตำบลแห่งหนึ่งมีผู้ไปลงคะแนนเลือกตั้ง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในจำนวนผู้ที่ไปเป็นผู้ชาย สิบสอง เศษหนึ่งส่วนสองเปอร์เซ็นต์ และมีผู้หญิงไปลงคะแนน สองพันเจ็ดร้อย นะครับ เจ็ดสิบสอง คน ตำบลนี้มีประชากรผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งกี่คน นักเรียนดูตรงนี้นะครับ มีผู้หญิงไปลงคะแนนนะครับ เขาบอกตัวเลขมาตรงนี้นะครับ แล้วก็เขาบอกว่าผู้ชายที่ไปเป็นเท่าไหร่ สิบสอง เศษหนึ่งส่วนสอง ตรงนี้ควรมาเขียนนะ ผู้ชาย เท่ากับ สิบสอง เศษหนึ่งส่วนสอง หน่วยเป็น ไม่ใช่หน่วยนะครับ สิบสอง เศษหนึ่งส่วนสอง เปอร์เซ็นต์นะครับ เปอร์เซ็นต์นะ ตรงนี้ครูปรับนิดนึง มันคือ สิบสอง เศษหนึ่งส่วนสอง คืออะไร ศูนย์จุดห้า อ่า ก็จะกลายเป็น สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากคนทั้งหมด หนึ่งร้อย คน แสดงว่าเป็นผู้หญิง ก็คือนักเรียนเอา หนึ่งร้อย นะครับ ลบกับ สิบสองจุดห้า นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ลบกับ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ผู้หญิงออกมาเป็น แปดสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นแบบนี้นะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดครูเขียนผู้หญิงที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ มันคือเท่าไหร่นะ แปดสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือส่วนด้วยหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยคือใคร หนึ่งร้อยคือคนที่ไปเลือกตั้งนะครับ ครูเขียนข้างล่างว่าเลือกตั้ง โอเคนะครับ นักเรียนมาอ่านโจทย์ตรงนี้นะครับ มีผู้หญิงกี่คน สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง ครูก็เอาผู้หญิงมาใส่ข้างบน สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง ตรงนี้คือคนที่เลือกตั้งโอเค ครูให้นักเรียนดูตรงที่ครูทำกรอบสี่เหลี่ยมเอาไว้นะครับ แบบนี้เราสามารถแก้หาคนที่เลือกตั้งได้นะครับ โดยการที่ครูโยนคนที่เลือกตั้งขึ้นไปคูณนะครับ อ่า ตรงนี้เดี๋ยวครูจะทำให้ดูก่อนนะ โอเค เลือกตั้งนะครับ โยนขึ้นไปคูณก็ได้กลายเป็น แปดสิบเจ็ดจุดห้า ส่วนด้วย หนึ่งร้อย นะครับ คูณกับใคร คูณกับคนที่เลือกตั้งเท่ากับเท่าไหร่ สองเจ็ดเจ็ดสอง นักเรียนดูตรงนี้นิดนึงนะครับ หนึ่งร้อย ครูต้องโยนขึ้นไปคูณ แปดสิบเจ็ดจุดห้า ครูต้องเอามาหาร ฉะนั้นบรรทัดถัดมานะครับ ครูก็จะได้คนที่เลือกตั้ง เท่ากับตรงนี้คงเดิมไว้ สอง เจ็ด เจ็ด สอง เอาหนึ่งร้อยขึ้นมาคูณนะครับ ตัวที่หารคืออะไร แปดสิบเจ็ดจุดห้า ตรงนี้ครูคิดเลขออกมานะครับ ครูคิดเลขได้เป็น สามพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด นะครับ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด คนนะ อันนี้คือคนที่เลือกตั้งนะครับ ครูมาคิดอีกครั้งหนึ่ง อ่ะนะครับ มาดูต่อ มาดูข้างบนนะครับ เขาถามหาว่าอะไร ตำบลนี้มีประชากร นะครับ ผู้ที่มีสิทธิ์ไปเลือกตั้งกี่คน ก็คือถามว่ามีคนทั้งหมดกี่คนนั่นเองนะครับ เขาบอกว่าดูข้างบนเลยนะ ตำบลแห่งหนึ่งมีผู้ไปลงคะแนนเท่าไหร่ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ลงคะแนน แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าอะไร เอ่อ ถ้ามีคนหนึ่งร้อยคน ก็จะมีคนไปลงคะแนนอยู่ แปดสิบแปด คน ตรงนี้ครูเอามาเขียนนะครับ นะ คนที่ไปลงคะแนนก็คือคนที่เลือกตั้งนะครับ อ่า เลือกตั้งมีอยู่เท่าไหร่ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็คือ แปดสิบแปด ส่วนด้วย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย คืออะไร หนึ่งร้อย คือประชากรทั้งหมด หรือคนทั้งหมดนะครับ อ่ะ ครูเขียนทั้งหมด โอเค อ่ะ มาเทียบกันดูเลยนะครับ คนที่เลือกตั้งมีเท่าไหร่ สาม หนึ่ง หก แปด ข้างล่างคืออะไร คือคนทั้งหมดนะครับ คนทั้งหมดก็คือคนที่มีสิทธิ์ไปเลือกตั้งนั่นเอง นี่ ครูก็ได้สมการออกมาเป็นแบบนี้ นะครับ ครูก็สามารถแก้สมการได้ โดยครูโยนสิ่งที่ครูต้องการถามหาตรงนี้นะ โยนขึ้นไปคูณนะครับ ครูก็จะได้เป็น แปดสิบแปด นะครับ ส่วนด้วย หนึ่งร้อย คูณกับทั้งหมด อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะกลายเป็น สาม หนึ่ง หก แปด โอเค ถัดมานะครับ เอา สาม หนึ่ง หก แปด ตั้งนะครับ โยน หนึ่งร้อย ขึ้นไปคูณ แล้วก็เอา แปดสิบแปด มา หาร ตรงนี้เราคิดเลขออกมานะครับ ครูคิดเลขออกมาเลยนะ ได้เป็น สามพันหกร้อย คน ตรงนี้ครูก็จะตอบนะครับ สามพันหกร้อย คน ตอบข้อที่ หนึ่งนะครับ ตอบข้อที่หนึ่ง